강남스타일. 난 세상 너무 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유 나는 모든 있는 여자, 밤이 너무 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 끝낸 여자. 나는 사랑해. 낮에는 너를 가나 사로 웃는 사랑해. 너 비치기도 전에 완전 나를 사랑해. 밤이 너무 심장이 터져버려 사랑해. 그런 사랑해. 아름다워 사랑스러워 그래도 그럼 아름다워 아름다워 사랑스러워 그래도 그럼 아름다워 지금부터 가지까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 섹시 레이디. 오빤 강남스타일. 섹시 레이디. 그 위 나는 너 baby baby 나는 너 좀 아는 너 그 위 나는 너 baby baby 나는 너 좀 아는 너 오빤 강남스타일. 섹시 레이디. 섹시 레이디. 오빤 강남스타일. สุดยอดมากเลย
ไม่แปลกใจจริงๆว่าทำไมแฟนคลับ
หล่อมาก
ที่สุด
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ่ะตามใจกรี๊ดอ่ะกรี๊ดอ่ะ ทำไมจะไม่คุยกันแล้วใช่ไหมจะกรี๊ดอย่างเดียวใช่ไหม ท่าพี่ชอบท่าเต้นเต๋ามากเลยเมื่อกี้ฮะ
อะไรพี่
โอ้ท่าอะไรเนี่ย
มามามา
โอ้โห
รู้สึกว่า ไม่ผิวเท่าน้อง
ไม่พี่เอวไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ค่อยได้แล้วสุดยอดมากนะฮะวันนี้ cover เพลง
ขอบคุณครับ ครับ
ของเกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ที่จบไปเป็นแบบอินเตอร์
ปีเตอร์
อันนี้เป็นโซนเอเชีย
แน่นอนที่สุดแล้วเขาบอกว่าเด็ก AF นะเขาไม่ได้ทำอะไรได้แบบอย่างสองอย่าง
อ่ะ
เขาทำได้เยอะนะคนนี้นี่เหมือนแบบพี่ตังไมเคิลตังก็ไมเคิลตังเหอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เจอเต๋าเศรษฐพงศ์เข้าไปหน่อย
จัดไป
มา
คุณชอบเต้นใช่ไหมเพราะว่าธีมเรานี่เป็นธีมแบบเต้นเต้น
ใช่
มาโดยเฉพาะ
ศิลปินคนแรกดีกว่าฮะ
ใช่ฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โห
แล้วจบเพลงเลย
โอ้เอว
นี่ก็เพิ่งเห็นมันครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
ปวดปวด ปวด
ไม่พอสิ
อ่ะ
พี่ติ๊กชีโร่
โอ้
วันใจฉันรู้มนุษย์กลางเขา
มันเหมือนกับหางเหรอพี่
ไปเกาหลีอีก Wonder Girl อ่ะบอยพิษณุ
โอ้โห
โอ้ยอันนี้ยากสุดมาเลย
ยากเลยไปไม่ถูก
ได้อะ
ได้พี่นะ
ตุ๊กกี้ชิงร้อย
ตับ
ตับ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 
พอแล้วพี่ว่าแค่นี้แฟนคลับก็ฟินกันนะห้องส่ง พอแล้วอย่าฮามาก
โอเคครับ
ช่วงนี้ไปพักผ่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันอีก
ขอบคุณมากพี่
ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไม่หมดใช่ไหมฮะคุณ
ยังไม่หมดค่ะพี่